กินไปครึ่งจานแล้วเพิ่งจะมานึกถ่ายค่ะ ข้าวผัดโคตรปู
อร่อยค่ะ
ใช้เนื้อกล้ามปูนิ้วปูแต่ว่าปูสดนะคะ หวานอร่อยมากค่ะ เด็ดสุดคือเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่เป็นซีฟู้ดที่ใส่ถั่วนะคะ คืออร่อยมากอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งที่ร้านเจ้าสมุทรนะคะเฮ้ยร้านอะไรอะ ข้าวผัดปูเจ้าสมุทรค่ะ อยู่เส้นพานนกกาญจนานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ ตอนแรกไม่มีคนเข้ามาไม่มั่นใจว่าจะอร่อยพอสั่งมาอร่อยมาก ก็เลยทำคลิปแนะนำซะเลยค่ะ ทุกคนจะได้มาทานด้วย ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้พี่เพนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ น้ำข้น บอกไม่ต้องรสจัดมากไม่เค็มไม่หวาน
น้องครับ จานหนึ่ง ข้าวผัดปูจาน
เอ่อข้าวผัดปูสั่งเพิ่มอีกจานข้าวผัดปูอร่อยค่ะ นี่ ชามละแปดสิบบาท มีกุ้ง ประมาณห้าหกตัวค่ะ มาร้อนๆฟันขโมงเลย ต้มยำก็อร่อยมากค่ะ ผ่านผ่านผ่าน สามผ่านเลยค่ะ สามผ่าน รสไม่เค็มมาก ไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็พี่เพนทานไม่หวาน ถูกใจเลยได้ตามสั่ง ที่สองค่ะ โคตรปูยิ่งกว่าจานแรก เดี๋ยวพี่เพนให้ดูใกล้ๆนะ มันไม่ใช่เม็ดข้าวนะคะ มันคือ เนื้อปูเลยค่ะ แต่มันจะเป็นเนื้อส่วนกล้ามกับเนื้อส่วนนิ้วนะคะ แต่คือของเขาสดจริงๆ อร่อยมาก อยู่ก่อนจะถึงแยกอะไรอะถนนพานนกกาญจนาที่ตัดกับถนนราชพฤกษ์อะ ก่อนประมาณสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร ขึ้นป้ายเบลเลอร์เลยข้าวผัดปูอร่อยที่สุดในย่านนี้ค่ะ ลืมบอกค่ะเส้นพานนกกาญจนาขาออกนะคะ ก่อนถึงปั๊มคาวเทคค่ะ ก่อนถึงปั๊มคาวเทคประมาณยี่สิบเมตรเอง พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย